ครับ นนไทยรถไถมือสอง บ่าวจงพาเลาะ สวัสดีครับ มา โอ้ย พามาดูสมาชิกใหม่ครับ มัดจำไว้เรียบร้อยแล้วก็ลงได้แล้วครับ อ่ะ มาฟังเสียงกันเลยครับ บ่หลายใหญ่ห้างครับ ฝาแดงครับ ฝาแดง <laughs> รถตลาดครับ โอ้ย ปิ่นทีเดียวเลยครับ นิ่มๆ เลยครับ น้ำวนดีเลยครับ น้ำวนดี รถมีเล่มครับ รถมีเล่ม เดี๋ยวดูเล่มรถก่อน รถมีเล่มเด้อ ทะเบียนตรงนะครับ เช็คแชสซีเรียบร้อยแล้วครับ วย 4803 เด้อ วันงวดอยู่บ่เนาะบาดนี้ <laughs> โอ้ย ดูรอบๆ คันนะครับ รอบๆ คัน ไปทดลองขับมาแล้วครับตะกี้นี่ครับ แล่นได้ขั้นต่ำแปะ 90 อยู่ครับ บ่กล้าเหยียบหลาย เพราะว่าพวงมาลัยมันยังบ่ตรงปานใด จะได้ไปจูนพวงมาลัยนิดนึงนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ บ่มีผุเลยครับทางในนี่ สีได้บางอยู่ครับนี่ <laughs> น่าจะเดิมๆ เลยแหละครับ มาดูกระบะท้ายไม่มีผุเด้อ กระบะท้ายสวยๆ เลยครับ นี่ นี่ ไม่มีผุนะครับ มาดูช่วงล่าง ช่วงล่าง ช่วงล่าง นี่ รถฝาแดงรุ่นสุดท้ายแล้วครับนี่ ตัวสุดท้ายของบิ๊กเอ็มแล้ว ก่อนมาเป็น frontier แล้วครับ เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนมือจับฝั่งนี้ กระจกอยู่ครบครับ ยังเหยียบคันเร่งให้ผมจักบาทนะครับ มาดูตอนเร่งครับ น้ำพุ่งวะ โอเคนะครับ เอาล็อกเปิดไฟเลี้ยวไฟหน้าจักบาทนะครับ ระบบไฟให้หน่อย ไฟพาหมากครับ ไฟหน้า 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 ล่อไฟสูงข้างนี้ครับนี่ เออ นี่ ไฟหน้าติดทุกดวงนะครับ ไฟหน้าไฟเลี้ยว เอาไปพร้อมใช้งานเลยครับนี่ ติดเครื่องเลยครับบัดนี้ ติดเครื่องเลยครับ โอเค นิ่มๆ เงียบนิดนึงนี่ครับนี่ โอเคเลยครับ โอ้ สภาพโดยรวมอยู่ประมาณ 75% ครับ <laughs> กันว่าเอาสูงก่อนเพิ่นจะได้เลย แต่ว่าได้บางอยู่ครับนี่ ได้เดิมได้บางเลยครับ มาเบิ่งแชสซีหน้า นี่ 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 เลขเครื่องตรงนะครับกับเล่ม โอ้ แต่ว่าเครื่องมันแห้งดีได้เนาะ เครื่องได้แห้งเลยครับนี่ แห้งๆเลยครับ ฝาแดงรุ่นสุดท้ายก่อนมาเป็น frontier ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวรอแจ้งราคาครับ ผมไปทดสอบขับมาแล้วครับเนี่ย เพราะว่าเปลี่ยนยางเข้าไปใหม่นี่ โอ้ย โอ้ ยางหน้ายังได้อยู่นี่ ยางหน้ายังมีดอกเนอะ อ่ะ เปลี่ยนยางหลังนิดนึงนี่ เพราะว่าแจ่มเลยครับ ว่าครอบหมอเอาไปลากรถเกี่ยวเนาะ <laughs> เอาไปลากรถเกี่ยวครับ หมอปัญญังครับ เปลี่ยนกันชนท้ายเข้าใหม่นี่ สวยเลยนี่ ฝาทงฝาท้ายอยู่ครบนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวรอติดตามราคาครับ สวัสดีครับ